สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ <coughs> เช้าวันนี้เนาะวันนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ไปไหน ไปช่วยงานขาวดำเนาะก็กลับมานะครับ เอฟ ซี ก็ขึ้นไร่ขึ้นสวน ชมบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะนี่สวัสดียามเย็นนะครับ เอฟ ซี ก็โอ้ยนี่ครับดูน้องหมูเนาะน้องหมูที่ยายเลี้ยงนะครับพี่ซีนี่อันนี้น้องหมูช่างพงเนาะนี่นอนสองหกตัวนี่โอ้ยน่ารักเนาะครับพี่ซีเนาะน้องหมูแต่ละตัวนะครับก็ชมวิวชมบรรยากาศอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับพี่ซีก็วันนี้ นี่น้องหมูยายนี่ไงเห็นไหมครับโตเร็วนะครับพี่ซีเนาะหนูน้องหมูตัวนี้ แข็งแรงเร็ว อันนี้เจ้าน้ำตาลเนาะลูกมันโอ้ยน่ารักนะครับพี่ซีเนาะยังไม่ถึงสองอาทิตย์ลูกวิ่งเก่งแล้วนะครับพี่ซีนี่อยู่กับแม่มันเนาะครับนอนพากันนอนก็ได้เนาะเอาฟางนะครับพี่ซีเข้าไปให้มันเนาะตอนกลางคืนมันจะได้อบอุ่นนะครับโอ้อ้วนเร็วจริงๆนะครับพี่ซีนี่ตัวขาว ตัวขาวนี่ออกก่อนเพื่อนโอ้หยอกล้อกันเล่นด้วยนะมั้งมันก็ไปครับไปชมบรรยากาศกันยามเย็นแบบนี้นะครับพี่ซีอยู่ที่บ้านเนาะใกล้ๆบ้านนี่แหละครับพี่ซีเนาะต้นมะละกอยายก็เยอะนะครับพี่ซีเนาะต้นโตแล้วนี่โน่นนะครับโอ้ผักแมงลักก็มีผักกุนตู่นะครับพี่ซีเนาะเยอะแยะนะครับพี่ซีอ้าวก็ลงมาจากไร่จากสวนก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็มาถ่ายคลิปนะครับพี่ซีก็วันนี้หนาววันนี้หนาวตั้งแต่เช้าเลยนะครับพี่ซีผมก็โอ้ไปช่วยงานเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ไปหนาวขึ้นเขาขึ้นไร่ขึ้นสวนก็หนาวนะครับพี่ซีเนาะไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับขึ้นไร่ขึ้นสวนลงมาถ่ายที่บ้านดีกว่ามันจะได้ดูมีบรรยากาศนะครับพี่ซีเนาะบ้านน้องเมย์มาต่อยโอ้ยสุดยอดนะครับพี่ซีต้นมะละกอนี่พันธุ์ฮอลแลนด์เนาะสวยงามมากนะครับพี่ซีต้นก็ใหญ่ ยายใส่ปุ๋ยให้รดน้ำทุกวันนะครับพี่ซีใส่ทั้งปุ๋ยรดทั้งน้ำ ทุกวันเนาะ วันนี้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าช่างพงไปไหนแล้วครับพี่ซีเนาะสงสัยจะเข้าไปกรีดยางอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ ว่าจะขึ้น ขึ้นเขาครับพี่ซีวันนี้ แต่ก็ ไม่ได้ขึ้นเนาะเพราะว่าลมมันแรงนะครับพี่ซี โอ้ยสุดยอดเลยลม เมื่อวานนี้ก็ลม วันนี้ลม ลมไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้โอ้ยเสียงดังมากนะครับพี่ซี อยู่ที่บ้านก็ ลมอยู่บนเขาตรงโน้นเนาะภูหลวงนะครับพี่ซีเนาะ อยู่ที่ไร่ก็ ลม ลมแรงนะครับพี่ซี ว่าชวนกันขึ้นเขานะครับพี่ซีวันนี้กับช่างพงเนาะ ก็ขึ้นไปหาอยู่หากินนะครับพี่ซี ก็ ไม่กล้าขึ้นนะครับพี่ซีเพราะลมนี่ มันลมมาอีกแล้วครับพี่ซี อืม มะม่วงปีนี้เป็นดอกเยอะเนาะครับพี่ซีเนาะ นู่น อยู่หลังบ้านข้างบ้านผมก็เป็นปีนี้เป็นดอกเยอะ แต่ ไม่รู้ว่ามันจะ ลูกมันจะจับหรือเปล่าเนาะมะม่วงมันจะจับหรือเปล่าเพราะว่าฝนยังไม่ตกใส่นะครับพี่ซี นี่ เสียงลมนะครับพี่ซีโอ้ยอยู่ใกล้ๆบ้านถ่ายคลิปให้ดู อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละ เฮ้ยหนาวครับพี่ซี เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จเนาะก็จะไปก่อไฟ ไว้ฝิงนะครับพี่ซีอยู่ที่บ้านแม่มาต่อยเนาะ ให้ร่างกายอบอุ่นนะครับพี่ซีขนาดใส่เสื้อกันหนาวเนาะ ยังหนาวอยู่เลยนะครับพี่ซี เมื่อคืนนี้ครับพี่ซีนอนห่มผ้าสามผืน อุ่น แต่วันนี้ไม่แน่นะครับพี่ซี มันจะ อุ่นหรือเปล่าเนาะเพราะว่า มันหนาวกว่าเมื่อวานนี้เยอะ ตื่นเช้ามาก็ไปฟิงไฟนะครับพี่ซีเนาะโอ้ย มันหนาวจริงๆนะครับ ฮะ ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นยังไง ยังหนาวเหมือนบ้านผมหรือเปล่ายังลมอยู่หรือเปล่าครับพี่ซี ก็ วันนี้นี่ ไม่ลมเท่าไหร่แต่หนาวนะครับพี่ซีเมื่อวานนี้โอ้ย มันลมจริงๆถ้าขึ้นเขานี่ก็ อันตรายครับเมื่อวานนี้เนาะ กลัว กิ่งไม้นะครับพี่ซี อยู่บนเขาเนาะ มันหักโค่นลงมา อ้าว นี่ครับต้นมะละกอเนาะ บรรยากาศ ดวงอาทิตย์ก็ใกล้จะตกแล้วล่ะครับพี่ซี ใกล้แล้วล่ะใกล้จะตกแล้ว เริ่มหนาวแล้วหนาวเข้าหนาวเข้าแล้วก็โอ้ไม่รู้จะทำยังไงเนาะอีซีเนาะ ไม่รู้มันจะหนาวไปอีก กี่วัน ถึงจะ ร้อนตะกี้นี้ช่วง อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ร้อนสองวันนะครับพี่ซี ร้อนก็ไม่ว่าร้อนเท่าไหร่นะครับพี่ซีเนาะก็ ดีที่ไม่หนาวร้อนก็ไม่เท่าไหร่ ครับ นี่ อ้าวคลิปนี้ผมก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ